ไปดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุขคนเนาะคลิปนี้ก็มาพบกับสาวรจน,นาคือเก่าเนาะพี่น้องสาวรจนาจะพาพี่น้องมา,นนาเบิ่งมีที่เป็นไส้ตำเส้นมีอะไรพี่น้องเบิ่งเอาไม่ใหญ่เฝันชีวิตแบบได้เนาะเราจะปั่นหลอดนะเบิ่งน้ำได้ไหมไปไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องนะพีนบบ่น้อยยนนงตอนนี้ไม่ใหญ่เพิ่งกำลังเพิ่งยังมั่งมีอยู่มีก็ยังยังบวชแห่งขาดบันไดคนนะอันนี้มั่งมีมีนี่กา มันมตจะเบี้ยเป็กาะๆแบบนี้ได้พี่น้องเพิ่นอันนี้นั่นเพิ่นแก่แล้วแล้วปกติเพิ่นจะเอาฟางฟางหมัดหมัดไรนี่เพิ่นก็จะไปย้อมเป็นสีฟ้าแท้กับผ้าสีขาวแหละพี่น้องเพื่นจะไปย้อมสีฟ้าอันมองที่มันเป็นขาวๆยังเลยขาวๆเพิ่นเอาฟางมัดไรเน้นเน้นหน่อบ๊วยหนามสีขาวไม่ใหญ่ยังมา่งอยู่มันหยุ่งแหงพี่น้องเลย มืัอนี้มกกันกระซิสๆเหลือๆหน่อยหนึ่งเนาะเขาถ่ายคลิปกันดิพิงแดดพี่น้องหนาวไม่ให่เยทากัสวัสดี้ไม่ให่เยทาวนู้นบุปผาอีกไม่ให่เยทากัสวัสดี้ไม่ให่เยทาวกำลังบาร์ดี้กำลังมางมีมางมีไปจุดปันป่นหลอดผมบริตต์มาซอกเสมอแล้วเขาจะบอกเอาหมีมาใหายนะพี่น้อง พิงแดดไปน้ำแล้วก็มางมีไปน้ำมันนาวอากาศหนาวเย็นมีการเห็นมันอีกได้พี่น้องอเลยมือนะครับกระชี่ายลงกระชีเห็นตั้งแต่ม่ใหญ่ต่ำเนาะมันนี้่ฮะพามาเบิง่งผ่นมางมีแล้วก็ ปันหลอดเฮ่เบิ่งขันตอนของมันมียังไีนเนาะพี่น้องจากสีได้ต่ำน,นะแล้วไปจากบ่บันใส่กงนาพี่น้องไปไม่ใ่ก็ร่างใส่กงกงกับผนกริปัย ปันล้อเดียมเดียมน้อพี่น้องแดดที่ชายู่ที่ชายู่อันตุบบ่ก็แดดก็ได้เดียมกระยาแล้วนาะพี่น้องก็มันหนาวอากาศมันหน้ำอาก็ธรรมดาเนี่ยแหละนี่มันก็ใส่กงเรียบร้อยเลย ก็จะไปเอาอักมามาเห็ดบอนนั่น่นว่างเนาะว่างพี่ช่างก็แม่อนเนี่ยเขาห้องพี่ช่างกันนี่ว่างกรงเอาอักมาวางกรงกรงใส่อันนี้แหละพี่เนาะกรง อ mm ะไรมันก็จะปั่นวิ่งวิ่งวิ่งเดินพี่น้องพอปั่นแล้วก็เดินแบบชูจะไล่กันไปหมดแล้วแตงยังแาบแตงอย่างนี้แตงอีกสิบแปดหลอดอย่าง้ี คนสิแต่งแต่งพี่ช่างบุกแต่งที่ปันรอดแต่งเสกงจัดแต่งให้มันเขาทีเขาทางมันนะพี่นนอะมันพอมันผันกันอยู่มันกระสิปัน่นบาได้นะเขาต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเพียบรา่ก่อนท่านจงสิปั่นได้ได้ร้อดกัน น,น้อดาชาสองคนจะไปไท่ยวเมยม,มา,มอา,ยาเอาเมื่อเออเอาแต่ว่านี่บ่ ียมขึ้นก็เนาะเขาบ่เขาก็ได้จักพื้นจักพื้นเขาก็มาตัดเอาเนาะพี่น้องพอแล้วได้2 3พื้นกัเข้ามาเขาก็สิตัดเอาไม่ใหญ่ก็สิมาแปลก็เขาก่อนไปสิตําใหม่กเนาะอุ้ยหนาวเด้ลมก็ลมบ้ก็ดอกเพิ่นก็มาตั้งตรงหน้าพี่น้องให้เฝ้าสวนมักซาลีเพิ่นงัวมากิน ลมก,พก็พัดเึงเื่องเงพัดค้นเลพัดหูกละบาป <laughs> พี่เหลือครับกับหาเนมขัหนาวเย็นกระอโอจัก,กระผูจะก,กระห็ตลากอีกลากหนึ่งออกมาหนีจากห้าเนมขังไว้เท็ดมาแล้วเท็ดลากของมานนี้หนึงนี่ไร่เนี่ยะก่อนหนาวกระดกระดี อันนองพี่น้องตอนนี้ม่ใหญ่กำลังปั่นหลอดเดือดปั่นพี่น้องเลยจิ้มก่อนว่ะงูหลอดมันใหญ่มันรวมปั่นมาได้จุหนใหญ่เล็กแเลมแหลมเลยเทงมือจะคอง ยังหงอยองชามีเพม่อนกันปั่นเนี่ยตัวปั่นมันนี้ปั่นวันนปั่นมาให้เนี่ย คนใช้ริทเดียวก็วิตรยาลัยขี่เชือกยานก็ว่าเนาะวิตรยาลัยในการรับชมนะพี่น้องเด้อสิเป็นหรือบ่เปลล็นแหละ nhúng nhúng nữa phơi Phở chỉ để tê tương Thế chỗ này nhúng chỗ này anh chỗ này hm Ừm. Cái phần hoa là phần hm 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 đấy hm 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 าสิเนี่ยวก็สีหมาุดหลอดหนึ่งเม่หนึ่งนี่จะก็หลอดนะว่ะกรอนนาเนี่ยกหลอดความเหน่งของเขาเนาะเหน่งเป็นนักคือคือืจุ่มมาแล้วพี่นนอง คนคนเงินไหลจมมันจากปั่นแล้ว่นกัจจิหอยใส่เสื้อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้ออ่ะหอยไปห้อยเสื่อไป่ามันตามขั้นตอนของมันเนาะพี่น้องหลอต่ำอิดกาหอยลงไปลอยลงไปกับต่ำเพอต่ำเพรากระจับเลี้ยงเลี้ยงตามน่ะมันจังสิถือเด้อพี่น้องขันมัวมัวส่วนๆกัจจิบวัตถืเลิงถือลายของมัน มันกระิบุเป็นซอยมันชิบุเป็นสินหมีมันบุเป็นสินลายเนาะพี่น้องจักลายยังบ่หูลายหนุงยุงคือลายหนงยางกับบ่หูนาะพี่น้องว่านี่ก็เจ็นผีเด้อหึงได้จนจนเอาหมูหัวหมูมาเซลเซีชุ่มผืนหมวยเดินมาอะไรกินนี่กินหนั่งกินอะไรกับผู้หญิงอะไรก็เชียงพื้นอันนั้นไล่อันมาทางนี้ มือหันมอา,มาปปอ,อีม,มากูพุกอีกแล้วมึงว่าอะไรทีตีเราจุ่มเราจุ่มเรื่องงัูเราพี่น้องงัวเราไปไกลโอ้ยแหละมันสิวลไลยู่ไกลๆเป็นปันหล่อคนก็จะเริ่มจากขอก่อนพี่น้องขอบทั้งสองขางก่อนแล้วก็จะชี้ไปกลางแล้วถึงกลางๆมันชีนูนๆมันจังพอตอนถ้าต่ำมันจังบ่อียังไหมมันจังบอ อันนั้นอะไรมันก็จังเรียนมันจังลงมันก็เยนมันจังบกของไปปั่นกลางก่อนมันก็ะของแล้วเหรอมันกระริมมันกระชิญหยุ่กันเนาะต้องปั่นขอสองขอก่อนต้องปั่นกลางึๆกลางๆอาชีนโน่นไว้พี่น้องก็ได้ดอสหนึ่งแล้วก็ห้อยใส่เสื้อไว้ หลด้องก็หวอยเข้าไปตามลำดับแล้วคอยไปตาเข้าเจ้าแล้วแล้วมาแล้ว น้าพี่น้องซ้ำเบิ่งซ้ำนี้ก่อนน้าพี่น้องได้เจอมาเบิ่งกันอีกน้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งอีกเปันป่นสีแดงเลยนะบ้านเป็นขาดแดงจำแบบลายใหม่แต่สีมีเท่ากันเถอแหละแต่แบบใหม่แ้่เบิ่งกาสิงามเลยขี้ลายน้าพี่น้องจะน่ารับปั่นแล้วรตัตามเบิง่ง แบมแบมเอ้ยแบมแบมลานผืนลานไม่ใหญ่เท่าก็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 เอาพี่น้องไม่ใหญ่เพิ่นตำสินมีนี่ลายมาใหม่พี่น้องกำลังหิดแม่นอยู่บ่พี่น้องเบิ่งรู้หิดอยู่บ่อ๋อมันเป็นดอกเลยด้เนี่นี่เนาะละมันเริ่มเป็นดอกเลยละนี่มันเป็นดอกแล้วเจ้าว่างามบ่จังเนาะเจ้ว่างามบ่จ้าค่ะ เริ่มเป็นดอกเลยเอันเลกๆคิดว่ารับไม่ได้นี่เริ่มเป็นดอกเลยพี่น้องได้เงินหมดนี่แต่เสียเงินซื้อสินงามเลยตัวนี้นะเจ้าว่าสีด้ <c oughs> <c oughs> ายไหจัะแล้วเสือมาเล็นีกระชวยเสือกับสินคู่กันคือสีงามน,นะพี่น้อง ตาติดตามส้มไปสันสำหรับภาษาติดตามชมเบิ้งเด้อพี่น้องว่าสิออกมางามสบายภาษาติดาเสือกับสินมาใ,ใส่ให้เบิงนะ้งเนาะเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาร์ลจนาขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะกับภาพที่มีใหญ่ตามสินมีเลยนะพี่นอ้องอะไรจะมาติดตามเบื้พิ่นใหม่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเผื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของสารจนเนาะสำหรับคลปนี้ค่ะบ๊ายบายพี่น้อง